สวัสดีครับผมก้าว ก๊อปปี้นะครับหรือก้าวเบต้านะครับ ทางนี้ผมก็จะเลี้ยงไส้เดือนแบบมีดินนะครับมีดินมีถ่านนะครับ ก็คือต้นสายนะครับสำหรับ การทำเริ่มต้นนะครับที่ผมทำไว้ตั้งแต่แรกๆเลยนะครับจะมีดินมีถ่านนะครับ ตอนนี้ผมก็จะจับตัวไปสักหน่อยนะครับทำการขยายนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปขยายนะครับ การขยายของผมเก็บมาเท่านี้ก็เดี๋ยวผมจะ ขยายให้ได้2กระป๋องนะครับ นี่ก็เยอะนะครับถือว่ากำมือหนึ่งนะครับ แล้วก็อยู่ในนี้อีก กำมือหนึ่งนะครับ นี่ เดี๋ยวจะทำการขยายนะครับ เริ่มแรกนะครับ นี่ไปหาใบหูฟางครับหูฟางที่หมักการใช้ไปแล้วนะครับ หมักไปแล้วนะครับทำการผ่านล้างน้ำครับ ล้างน้ำเปล่าครับ นะครับ แล้วก็เอามาใส่ครับ นี่ใส่ไปครับ แล้วก็ทำใหม่ครับ เอาแค่พอควรนะครับเอาแค่ให้มันท่วมน้ำนะครับ แค่เท่านี้ครับ ใส่ไปครับ ทำแบบง่ายๆครับพอจะมีประโยชน์ให้กับ ผู้ทำตามนะครับ เลี้ยงไม่ยากนะครับนี่ เดี๋ยวผมก็ไปเอาน้ำมาใส่นะครับ ก็จะเลี้ยงต่อในแบบ ไม่ใช้ถ่านไม่ใช้ ดินครับ ส่วนมากแมลงไม่ค่อยลงนะครับไม่เหมือนถ่านกับดินครับ แมลงลงง่าย